เว็บขั้นเทพเติมเกมราคาถูกนะครับ เติมได้หลายเกมเลย โดยเฉพาะ Free Fire RoV นะครับ หลักๆก็ Free Fire นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกมาก
และมีระบบส่งของขวัญภายในเกมด้วยนะครับ
ๆนะครับ ลิงก์ด้านล่างปักหมุดเลยครับ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับที่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับรีบเกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ เป็นกิจกรรมตลาดนัด Free Fire ยิ่งซื้อยิ่งลดนะครับ ซื้อครบ 3 ชิ้นนำโค้ดลดให้เพื่อนของคุณนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เข้ามานะครับ แล้วก็ซื้อนะครับเดี๋ยวผมซื้อให้ดูแล้วก็ใครอยากได้โค้ดก็เอาไปได้เลยนะครับผมแล้วก็จะซื้อให้ดูเลยนะครับแบบนี้แบบนี้700 กว่านี่แพงนะครับ อย่าซื้อแบบนี้นะครับ แนะนำว่าให้เอา 1 ชุดแบบนี้ แล้วก็เลือกอย่างอื่นนะครับ ที่ถูกๆนะครับเห็นปะ มันจะถูกตามราคาที่เราลดลงมานะครับป่ะ435 แบบนี้ครับนี่กล่องปืน ปึ๊บ540 อะไรเงี้ยนะครับป่ะให้เราเลือกแบบว่าอันแพงๆก่อนก็ได้นะครับ แบบนี้ 435 อันนี้น่าจะได้ประมาณนี้แหละผมว่านะครับ เดี๋ยวลองเซตนี้ดูก่อนนะครับ โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บแบบนี้ครับ เอาเซตที่แบบว่าเราคิดว่าถูกที่สุดนะครับ เซตนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจัดเลยแล้วกันนะครับ โอเคนี่ก็ถูก 375 โอเค เซตนี้นะครับ เราก็ทำการซื้อปั๊บ ผมไม่มีโค้ดส่วนลดนะ เราซื้อเลยปั๊ม นี่เอาไปใส่เลยนะครับ โค้ดนี้โค้ดส่วนลด 20% สำหรับเพื่อนของคุณนะครับ เอาไปใส่ได้นะครับเดี๋ยวผมก็ไปก่อน นี่เอาไปใส่ได้เลยนะครับ เป็นไง เพราะว่ากิจกรรมเนี้ยค่อนข้างดีนะ ทุกคนคิดว่าคิดเห็นยังไงครับ แต่ผมคิดว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะใช้ได้เลยนะครับ ก็เอาโค้ดไปใส่กันได้มาเดี๋ยวให้อีกสักโค้ดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเลือกตัวแบบถูกๆบ้างแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาแบบนี้ดูนะครับปุ๊บอันนี้กางเกง แบบนี้285แบบนี้นะครับปุ๊บ ซื้อ ปั๊บนะครับโค้ดส่วนลด 20% นะครับนี่ ก็เอาไปอีกนะครับ1โค้ดนะครับเดี๋ยวน่าจะเอามาแจกเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว GM ก็น่าจะมาแจกนะครับผมว่าเยอะเลยนะครับไปใส่นะครับ ใครใส่ได้ก็บอกพี่บอมหน่อยนะครับผมเนาะเอาไปส่วนลดกันนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เราดูได้ด้วยนะว่าชุดเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเห็นปะ กดดูได้ด้วยนะครับ ว่าชุดเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยนะครับนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับแล้วก็มีทำภารกิจรับฟรีท่าแขเรือด้วยนะครับโอ้ย อันนี้คือได้ฟรีเลยนะครับ ล็อกอิน3วันนะครับหรือว่าเล่นแรงกับเพื่อน ทั่วไป 44 5 เกมนะครับได้เลยนะครับโอ้เจ๋งเลยนะครับ แจ๋ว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 นะครับอันนี้ถือว่าแจ๋วนะครับได้ถาวรนะครับ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ ท่านนี้แหละนะครับถาวรนะครับ เห็นปะ นี่เราก็จะได้ชุดมาเลยนะครับเห็นไหม แบบนี้เลยนะครับชุดสวยๆนะครับโอ้มาเดี๋ยวเรารับปั๊ม สมใส่ครับ ใส่ดูนะครับนี่ฮะ ชุดก็จะประมาณนี้แต่ไม่มีหน้ากากนะคุณดู แต่งตัวก่อน ไม่มีหน้ากากนะ ถ้าถอดก็จะประมาณนี้ คล้ายๆแบบว่าคนออกกำลังกายอะไรเงี้ยฮะ แบบนี้ใส่ตาสายตาแล้วกัน ประมาณนี้ฮะ เป็นไง ใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับเดี๋ยวจะทยอยแจกโค้ดเรื่อยๆแล้วกันนะครับอันนี้ก็รับมาเลยแล้วกันครับ กางเกงครับตลาดนัดนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็อย่าไปลืมเล่นกับเพื่อนด้วยนะครับได้รับท่าทางฟรีนะครับเนาะนี่นารูโตะก็มีเหมือนกันครับให้เราเล่นนะฮะได้ของฟรีนะครับประมาณนี้ครับสำหรับตลาดนัดฟรีไฟนะครับกิจกรรมมันจะอยู่ตรงนี้นะ เห็นปะข้างบนซ้ายนะครับเห็นไหมเราก็เข้ามาซื้อได้ครับ ราคาย่อมเยาถูกๆนะครับผมเนาะโอเคครับเดี๋ยวจะทยอยแบบว่าแจกเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่บอมมีเพชรเยอะนะครับเนาะแล้วก็บี refresh ฟรีได้5รอบนะครับครั้งต่อไปก็จะ refresh ได้10รอบเอ้ย10เพชรนะครับใช้10เพชรนะครับ รางวัลกิจกรรมทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับมีชุดใหม่2ชุด1 2นะครับแล้วก็ชุดอื่นๆนะครับที่เราอยากได้นะครับนี่ ท่าทางอะไรเงี้ยครับกล่องปุกล่องปงบังปืนอะไรเงี้ย นะครับเดี๋ยวจะบรีให้แล้วกันเนาะโอเค หลักๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับชุดใหม่นะครับสวยๆเลยน่ารักน่ารักนะครับผมเนาะ โอเคฮะ เดี๋ยวว่ากันนะครับสำหรับ โค้ดอันต่อไปนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมาแบบเรื่อยๆนะครับโค้ดแปะให้เรื่อยๆแน่นอนนะครับ เจอกันใหม่ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ